เดี๋ยวมันมืด <laughs>
เฮ้ยมืดไงอ่ะผมเห็นอุกกาบาตชัดเจน
ใช่แล้วมันก็มีก้อนที่มองไม่ค่อยเห็นด้วย
มีแดงตรงนี้แล้วเนี่ย อันนี้
ระเบิดไปแล้ว
คุณมิไนท์เขาจัดการแล้ว
แตกไปแล้ว
ไอ้แดงมันพวกเราปะ
ไอ้พวกเราเป็นบอทไง
บอด
71
เดี๋ยวนะทำไม7161วะ
มันบั๊กครับ
จะเสร็จแล้วไง
แล้ว
มันเหลือหกลำ
จะเสร็จแล้วไงมีคนไล่เก็บไปแล้ว
เหลือ6 ลำใช่ไหม
ใช่ข้างหลังมันบั๊ก
ใช่ใช่เหลือหกครับ
เราค่อยๆมาก็ได้มั้งเนี่ย
ใช่เนี่ยเรา มาทันพอดีเลย
ทำไมเห็นเหมือนฝั่งคุณกีนกับอันนั้นระเบิด โดนอะไรเข้าไป
มิสไซล์ เอาหน้าเป้าหนึ่ง4 กิโล
รับทราบเป้าหนึ่ง เรา2 โลผมจะชิงจะยิง
1.6เนี่ยเอาเลย
E G E F นี่ยิงได้เลยนะ
จัดได้เลยครับจัดได้เลย
ศึกสกอร์เปียสเราลูดกันเร็วมากเลยแป๊บเดียวระเบิดแป๊บเดียวระเบิด
เรียบร้อย
คิว
คาราสข้างหน้า แตกแล้วมั้งแตกแล้วแตกแล้ว
หมดแล้วแต่หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้โห
ว้าแย่เลย
ไวไปไหมเนี่ย
เราลูดกันเร็วมากเลยนะ
อ่ะถ้าสมมติอีก2 อันน่ะ เดี๋ยวอยู่ยะลาอีกก็ชัดเจน
มาแล้วเฟสหนึ่ง
ไหน
เรื่องของผมขึ้นละ
อ่ะของผมขึ้นละ
ยกขึ้นยัง
ขึ้นละยะลาไหม
31 ล้านไหม
เยลา
1,000
ยะลาเห็นเปล่า
โอเค
ดวงดีเหลือเกิน
ฮะ
ยะลา
ทำไมเขาทำกันง่ายจังวะ
จะดวงดีอะไรขนาดนั้น เออ
ไอเราทำตอนกลางวันนี่กระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่
เอ๊ะ
เออ
เห็นแล้วเราทำตรงเนี้ยจบแล้ว
เออบอกแล้ว บอกแล้ว
ไอตอนเราทำนี่จำขี้แตกเลยเดียวนะ
บอกแล้วมาทำกับเราเดียว
เออก็ใช้ยานใหญ่กระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่
ใช่
ข้างหลังเราคันลัด
คุณหญิงยิงให้มันแตกไปเลยไอตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะคันลัดเป็น
เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น
อ้าวเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวนะคอลเลคชัน
แวบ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 
ซัด
แย่
ใครวะ <chuckles> บินตัดปอกกระบอกปืนเมื่อกี้อานามันบินชนเองบินชนหิน
ซัดไปเต็มที่เลย ซัดไปเต็มที่เลยเมื่อกี้แต่เห็นชื่อแบบซีดีเลยไม่ใช่
<chuckles> ปาไปเต็มเหนียวเลยเมื่อกี้
ที่เห็นเหมื
เด็ดเนาะ
อนใครอะมิดไนท์
เออ
โอเค
มิดไนท์บินผ่าน หรือเปล่า
เค
ไม่ผมเฉียวกับบอท
จริงเหรอ
เนาะ
ใครบินผ่านปืนผมปะ
ใช่ผม
นี่อัน
นี่ไงซีดี
นี้พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
ซีดีผู้เล่นยิงทิ้งก็ได้ไหมอะพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ยแต่มันไม่มีดาวเทียมนะ
ใจเย็น
มีดาวเทียม
มันแพงนะมีดาวเทียม
มีทำไมจะไม่มีมี
มีดาวเทียมนะ
นี่
แล้วมี
อ๋อมีอะ
Hammerhead Player ด้วย
ใจเย็นใจเย็นเขาไม่เปิดเราก็ไม่ต้องเปิด
แต่หัวแดงอะ
เมื่อกี้โลกไปชุดใหญ่เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเราไปเติมกระสุนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไปเติมไปรีก่อนไปรีก่อน
ทำไมเขาทำกันง่ายจังวะวิ่งวนวนอยู่แค่นี้เอง
มาละ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยคุณโยเนี่ยแจ็คพอตเนี่ย5 quest ทีเดียว
5 เฟสอยู่เยลาเหลือเชื่อ
อะไรวะไอ้ของเราแม่งนู่นทีนี่ทีกระโดดไปกระโดดมา ก็เลยต้องขับยานนี่มันลำใหญ่
เป้าหมาย 115กิโล เจนาโรโอดะ โนบุนากะนั่นไงว่าแล้วว่ามันต้อง <chuckles> โนบุนากะคน
เป้าแม่งให้ล็อกตั้งแต่แม่ง6 กิโลยิงยังไงก็ไม่โดน อยากไม่พูด
ข้างหลังข้างบน
กล้องมันไม่ได้หันไวขนาดนั้นเด้อ
ทางขวา ก็ต้องใช้แท็กนะครับจะหันไว คุณจะ
ผมหันไปผมไปหันในหันที่เดียวกันนะเจแหละ
ผมหัวหันไปก่อนยานครับ โอ้ Hammerhead เขา
ย้อย
สี่กระบอกว่ะ
โอ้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 ยปีกหลุดมั้งเมื่อกี้
อะไรครับอะไรครับไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
ไม่มีอะไร
มี Hammerhead 2 ลำคุณโย เมื่อกี้ที่เราเข้าไปอ่ะ
เอาเหรอ
มีมาลิดอีกลำหนึ่งใช่ว่าทำไมมันเจ็บหนัก
เอาลำไหนดีครับ
ลำนั้นลำนั้นลำนั้น
เดี๋ยวมีมาลิด
ลำนั้นนะ
แอบไปหรือยัง
กับมันห่างกับเรา3 กิโล
เฮ้ย mark มันไม่ตรงกับที่ผม tag ไง
เหลือ400 นัด
เอานึกว่าให้ยิงคนละลำกันผมคอสเออ
ไม่ผมล็อกอีกลำหนึ่งแล้วกด
มาลิดมาลิด
โอ้โหคุณโย
tag แต่มันไป tag อีกลำหนึ่ง
เชี่ยไม่มาอย่างนั้น
คุณโยชนกับอะไรอ่ะ
ชนอะไรอ่ะ
โยชนอะไร
ชนผมแน่เลย
โยชนอะไร
เอ๊
โอ้ my god
ไม่
เฮ้ย เราเห็นคน เห็นเปล่า
ชนอะไร
คนปืนเราเห็นแล้วเปล่า
อะไรเราเห็นอะไรหมุนติ้ว
เราเห็นอะไรหมุนติ้วอยู่สองลำ
หมุนติ้วติ้ว
ติ้วหมุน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 
โยนเลยไม่ชนอะไรใช่ไหมยังใช่ไหม
ยังนะ
ยังไม่ต้องสงสัยว่าชนอะไรกันนะ
ไม่แต่เมื่อกี้เราชนอะไร
ชนคุณโก้
ก็ชนกันเองอยู่สองคนนี้
หมุนอยู่กันนั่นน่ะ
โอเค อย่างน้อยชิ้นส่วนเราไม่หลุด ป้อมสุดผมบอกเดียว
สปีด
ลงป้อมล่างลงป้อมล่าง
แต่มันขยับได้
ก็ยิงทิ้งไปเลยก็ได้นี่เอาปืนมายิงทิ้งซะ
ครับบอกว่ามันปิดทำงานไปแล้วมันไม่ได้ทำงานเลย
ไม่จริงๆก็เราก็แค่ยิง thruster ให้มันพังเท่ากันมันก็จะไปได้ละ
อะไรยิงอ่ะ
ปืนคน
ปืนกล
หรือจะปืนยาน
แหมถ้าเราปิดการทำงานได้เราจะพังชิ้นส่วน
เอาอย่างน้อยมันก็ยังทำงานได้อีกครึ่งหนึ่งไงแล้วอาจจะเร็วกว่า
เราจะทำอะไรต่อ
ไม่พังทิ้งมัน
เสียเงินแพง
ก็เคลื่อนที่ได้นี่ เอื่อย
ก็เคลื่อนที่ได้
ดับไงก็ปิดเครื่องยนต์ไง ก็ปิดเครื่องยนต์ซ้ายขวา
ๆจริงๆไอ้นี่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ ลดกำลังของอีกเครื่องที่ไม่เท่ากันให้มันเท่ากันซะ
อ๋อก็ปิดไปแล้วไงปิดไปแล้ว
ปิดทิ้งไปเลย
ปิดทิ้งไปเลย
เราช่วยยิงเครื่องอีกข้างนึงให้มัน balance แล้ว
เออ นั่นดิช่วยยิงสองเครื่องไหมน้ำหนักจะได้เบาขึ้น
เอามาจนถึงกันได้อะ
ทำอะไรดีอ่ะ
เก็บหญ้า
ทำอะไรดี
กำลัง
เก็บอ้อย
มีเวลาอีกตั้งชั่วโมงหนึ่ง
ผมขอเสนอซาเบตเป็นไง
เออ
มาเวทอีกแล้วเหรอปลูกผักครับปลูกผักใครไม่ได้จ่ายค่าเซิร์ฟจ่ายค่าเซิร์ฟเลยครับ ทวง
ทวงในไลฟ์สตาร์ซิเลย
ไม่ได้นะ ผมจะยิงแมลง
บอกแล้วว่า Star Cit นายอัปเดตอะไรหมาเหมือนกเนิกเอาแมลงเข้ามา
แถวนี้มี quest ไหนที่เรายังไม่ได้ทำอันนี้อะไรอ่ะ Personal Effect คุณหิน
นะ
มี quest ชื่อ Personal Effect
เออไม่เคยได้ยินไม่เคยลอง
ให้ไปที่ My boyfriend passed away during the Corregidor Tragedy อ๋อ น่าจะไปให้ไปหากล่องแหละนี่ หาเสร็จแล้วก็ไปส่งที่ CRU L5
โอเคเติมกับ
แล้วเจออกไม่ได้สินะ ใช่ไหม
ซ่อมกับเติมไม่ได้ทำไมวะ
ไปละลาก่อน
หาไม่ไป
ทิ้งกันเลยใช่ไหม
หมุนหมุนควงๆต่ออีกหน่อยละ
ไม่ใช่ควงละเราจะไปควงที่ไดย่าละ
โอเคโยนเรียบร้อย